เดี๋ยวเรากำลังจะไป เอ่อ ร้านช่างรัฐไม่ใช่ร้านหรอกก็เหมือนกับเป็น เป็นซุ้มข้างถนนน่ะ ก็ช่างรัฐเป็นช่างที่ซ่อมเสื้อผ้าเจ้าประจำของเราที่ HuaHin ค่ะ ล่าสุดนี้เอากางเกง ไหมพรมสามตัวไปตัดขา แล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะไปรับ แล้วก็จะเอากางเกงขาสั้นไป ไปแก้ซิปด้วย เพราะว่า ทำซิปแตก ตอนนี้เราขับเข้ามาในซอยเขาเรียกว่าตลาดโต้รุ่งใช่ปะ ไม่แน่ใจตลาด ทางที่มุ่งหน้าไปตลาดชัดชัย <coughs> ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นร้าน บ้านหัวมุมเนาะ เอ่อ ซุ้มของร้านช่างรัฐเนี่ยจะอยู่เลย แยกไฟแดงตรงนี้ไปก็อยู่ขวามือค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาเรียกว่าอะไรสถานีรถบัส กรุงเทพ HuaHin เราจอดรถตรงนี้ละกันตรงนี้เป็นสถานีรถบัส นี่ร้านช่างรัฐอยู่ตรงนู้นไป นี่จะให้ดูผลงานช่างรัฐนะคะกางเกงเป็นกางเกงไหมพรมแบบนี้ ที่แรกนางบอกว่า อ่าตัวนี้นางเย็บธรรมดาใช่ไหม เย็บแล้วสอย whatever แต่ก็ดูสวยดี ส่วนอีกอันนึงเนี่ย นางทำเป็นแบบ สอยให้แบบนี้ อืม สวยนานเรียบร้อยเนาะ อเด็กฟลอต เห็นไหมนางเรียบร้อยตัวละเจ็ดสิบ นางลดให้สิบบาท ดีดีบอกว่านางจากไปให้อาหารลิงที่ จำชื่อไม่ได้ละก็เลยแวะมาซื้อกล้วยก่อนเพราะบ้านเมนเดนนะกล้วยไข่นะ เดี๋ยวนี้กล้วยน้ำว้า เจอแล้วจ้านี่ไงร้านนี้เลย
พอได้แล้วไม่ต้องเด็ดแล้ว นี่มีงานอยู่ข้างนอกเนี่ยเก็บ เยอะแยะแล้วแหมไม่ดู
ได้ได้ที่บาท
เนี่ย
Yeah, then I to monkey แล้วโอเค ประมาณไว้ด้วยฮะ Yeah, then not then. อืม twenty.
เอาไปให้น้องเหรอจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ เอาไปให้น้องค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ
หอมผิวมันไม่สวยแต่ว่าเอาไปให้น้อง
โอ้ ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ คุณพี่เจ้าของร้านฝากกล้วยไปให้น้องด้วย ขอบคุณนะคะ
รถมาไหม
มีค่ะ โอ้ยขอบคุณ
อ๋อนึกว่าไม่มีรถมา
สาธุค่ะ
มันมีกล้วยอีกนิดนะกล้วยน้ำว้าได้ไหม
อ๋อได้ได้เดี๋ยวหนูถือไปเอง โถ <laughs> คุณพี่เจ้าของร้านฝากกล้วยไปให้น้องค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ
เนี่ย น้องเขาชอบอันนี้กันใช่ไหมคะ
ก็ทานได้หมดแหละ
<laughs>
รถจัดไกลไหมคะ
คะ
รถรถจัดไกลไหม
อยู่ตรงหัวมุมตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ <laughs> ไป และนี่คือทั้งหมดจ้า อย่างที่เห็นนะคะ จ่ายไป ยี่สิบบาท ซื้อกล้วยสองหวี เอ่อ เจ้าของร้านแถมให้อีกหวีหนึ่ง แล้วก็ทีแรกก็ไปเอาพวกกล้วยน้ำกล้วยหอมที่แบบไม่สวยที่ขายไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ฝากไปด้วย พอกำลังจะเดินไปอย่าเพิ่งไปจ้า เรียกให้กลับไปเอา เอ่อ ถั่วฝักยาวอีก แล้วก็ เอ่อ ไปเอากล้วยอีกที่แบบเขาขายไม่ได้อะ ก็ที่เขาจะทิ้งอะเนาะ ก็ฝากไปให้น้องกินด้วย ก็อนุโมทนาบุญร่วมด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นที่พักแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่เขาตะเกียบ เพื่อเอาผลไม้ไปให้น้องลิงทั้งหลาย วันนี้ถ้าทางจะเป็นบุฟเฟ่เลยนะ ดีดีบอกไว้ว่า อะไรบ้างวะ
Hvad?
Ser du at der det kan holde buffet?
Ja.
Banana buffet อันนี้เป็นเส้นทางที่เรามุ่งหน้าไปเขาตะเกียบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีออตเตอรี่ด้วย มี เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็เป็นเส้นทางแบบนี้ ใครที่เคยมาเขาตะเกียบก็น่าจะคุ้นเคยกับเส้นทางนี้ดีเนาะเราก็เลี้ยวเข้ามาตรงซอยบ้านปูเป็นนะจ๊ะ เอ๊ะ อะไรติ
Så
ไม่แน่ใจแล้วสิ Jeg tror det var den vej, var. Men måske det samme.
ja, der går til det fisk, eller ikke?
Måske.
Ja.
เริ่มไม่แน่ใจกันทั้งคู่แล้วจ้ะ ว่ามาถูกทางหรือเปล่านะ ไปก่อนไปก่อนโอ้
Jeg holder sig det til at spise fisk, ja.
อะไร Jo, det er rigtigt. Oj, undskyld. Er det ikke rigtigt, over?
Nå, jeg tror jeg.
ถูกแล้วแหละ ถูกแล้วแหละ ไม่ได้มานาน เวเรวิรันดา HuaHin นี่เขาตะเกียบอยู่ข้างหน้าเรานี่ นี่ Fisherman Village ไม่ใช่ แต่ก็คล้ายๆ จากนั้นเราก็เลี้ยวขวานะคะ ตลอดข้างทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ด อุ้ย อันนี้ก็เป็นสมูทตี้มะพร้าว <coughs> เอ๊ะอะไร
Hvad så?
ขับช้าช้าอ๋อ วิ่งสวนทาง เขามีการทำทางอยู่นะคะ เห็นไหมด้านข้างเนี่ย ก็เลยต้องวิ่งสวนทางกันแบบนี้ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ
Ja,
อุสกกี้แก๊สโอ้ยเจอแล้วน้องหนึ่งตัวตรงนี้
først.
งาบ โอ้สองตัวตรงนี้ มีน้องอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ดูเหมือนเขาจะรู้นะเนี่ย มารอเลยอ่ะ
Lidt.
ดาลีซัมดิ วเด
Lidt, lidt. Ikke meget.
อืม นี่ ดาเขาเข้ามาอินเมียป่ะ
Så hvor skal vi fedt der? Jeg siger her, man må ikke få.
สิสิโอ้โหโหโหมาเพียบเลย
Hvad så?
มาเพียบเลย
Nej, nej, ikke.
รอบทิศทางเลยอ๋อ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 
Hvad skal jeg gøre?
ยากี้บ้าป่ะคนนั้นเขาน่าจะเป็นคุณแม่ที่กำลังให้นมทั้งสองคนเลยมานั่งรออย่างน่ารักเชียวดิชูดีเวนดัสโซเพนว่ะวะ
Nej, jeg vil.
ออกไปแล้วจ้า โอ้โห ลุมกันเป็นฝูงเลย โอ้
شنگول بنگول من، خوشگله من.
คุณน้าที่ตลาดบอ กว่าให้เอามาให้ท
See, the little banner area we send in farfar.
ี่ วัดเขาตะเกียบ
See?
น้องๆ
Han er sammen din farfar.
กินทุกอย่างแม้กระทั่งเปลือกกล้วย
Han spiser stille roligt, fordi han er ikke rigtig træner.
ดูแล้วก็ ถ้าจะจริงดูดิน้องหิวมากเลยอ่ะ Det siger ham. Det er forbudt at give.
Ja, altså namen kommer og siger, det er forbudt at give dem bananer.
Nå. Nej, please do not feed the monkey after five p m
Nå,
because they want to we, they want the monkey to go up to the mountain.
Nå, de siger, det man skal efter klokken fem, man skal feede dem.
Nej, må ikke feed dem efter klokken fem, fordi de vil gerne, at de tilbage hjem up
Nå, må feede dem. Okay, okay.
to the mountain.
For minutterne er rigtig tit, vi har givet dem, vel?
Ja.
Okay, nej. Ikke efter fem.
Se, อร่อยไหม Smager godt.
Og hvad så passer det?
Se, hvor bare de sidder og spiser bunden.
Vi er
Se den der.
Se mig, en lille abeke.
Den der. Baba. Det åbner.
Ja, jeg ved, det er vandmelon. Det der. Vi går op på bjerget. Det er en lille bjerg her i vores by.
Se, se den. Kig den der.
Så altså en lille tempel. Og så er de aberne bor her.
ป้ายตรงนี้เขามีแจ้งไว้ว่าห้ามให้อาหารลิงหลังห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าต้องการให้น้องลิงขึ้นเขา เออ ก็ดูฟังดูแล้วสมเหตุสมผลดี ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว น่าจะเกือบเกือบสี่โมงเย็นละ มั้ง
Så de er sted, jeg har
ก็ ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม ที่
det hedder Monkey Studio.
เอาอาหารมาให้น้องๆ คืออากาศไม่ได้ร้อนมากนะคะ น้องๆเขาก็จะมารอกินอาหารกันบริเวณนี้ อันนี้เป็นวัดเขาตะเกียบ นี่
Nå, okay, nu du kan se mig. Værsgo. سلام سلام خوشگل من. سلام سلام مایا خوشگله.
แล้วดูดีๆนางคุยกับ
بوس بوس من.
หลานที่เดนมาร์กนะจ๊ะ
شنگول من. او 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 ابانسی او او.
นางมาสร้าง คอนเทนต์นี้ให้หลานๆโดยเฉพาะเลย
Det er
ดูนางน้องคนนี้นะ นางมาแอบกินอยู่ข้างหลังเรา สงสัยจะกลัวเพื่อนแย่ง
خوشگله.
ดูดิ <laughs> ตรงนี้ก็มี
خوشگل منه. No, du har da også en lille dukke. <laughs>
โอ้ยเจ้าตัวนั้นกินไม่แบ่งคนอื่น เลย
Ja, skal far for en ny dukke, altså.
ทีที แรกตอนที่ให้ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแกะแยกออกจากหนังยางเขาน่าต้องแยกจากหนังยางให้เขานะ
Og så Maja.
ไม่งั้นมันไม่ยอมแบ่งให้คนอื่นเลย
Mm.
Stille.
Mm. Elsker dig, بچه.
Se, de vil gerne have mere.
خوشگله. خوشگله. بنگول منی. شنگول بنگول. Elsker dig, elsker dig, elsker dig.
ดูท่านั่งยังสุภาพขนาดนี้ อะไรมันจะสุภาพขนาดนั้นสำรวมเหลือเกินดูท่านั่งเขาสิ อ่ะ
Hej hej, bye bye.
คุณปู่กำลังคุยกับหลานๆอยู่นะจ๊ะ
خوشگل.
คอนเทนต์นี้สร้างเพื่อหลานๆโดยเฉพาะเลยค่ะ ได้สปอนเซอร์จากแม่ค้าขายกล้วยที่ตลาดเนาะ ไปจ้า คิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละ ไม่มีแล้วล่ะ
Så skal vi en tur op, eller?
ดูน้องคนนี้เห็นนั่งกินอยู่นานแล้วเก็บนู่นนี่กินซ้ำแล้วซ้ำเล่า สนุกมากค่ะกับการให้อาหารน้องๆลิงวันนี้นะคะยังไงก็ขอจบคลิปวันนี้เท่านี้ก่อนละกันค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ